เล่าให้แม่ฟังยังว่าที่ลูกสาวเป็นมะเร็งอะ
บอกแล้ว
เล่าแล้ว
บอกว่าให้ไปให้กำลังใจเขาหน่อยเนาะ
นะอาภัพตั้งแต่เด็กเลยนะเป็นมะเร็งปากมดลูกแต่เด็ก
แล้วเขาอยู่ราชบุรีเลยเหรอตอนเนี้ย
ใช่ครับ อาศัยอยู่กับบ้าน บ้านของแม่แฟนครับ ที่เขาทำสวนฝรั่งทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ไม่
เขาจะได้รู้ไงว่าเขาไม่ได้ตัวตัวคนเดียว
อืม
เขามีแม่เขามีป๊าเขามีน้องชายน้องสาวเขาจะมาที่นี่อยู่ได้ตลอดชีพ
โอ้โอเค
ไม่มีข้อแม้ ยายก็ไม่รู้
ไม่เป็นไร
เอาฉันให้เธอไปกระปุกหนึ่งเธอนำทางฉันให้มีความสุข
โอ้สาธุครับขอบคุณครับ
ให้ ให้ไป ให้กุญแจไปไขความจริงเอาน้องเมย์
ครับ
<laughs> อุ้ยล่วงขอโทษค่ะแม่
เอาเอาเก็บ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 
มันล่วงไปไหนล่ะ
เอา
สาธุของพุทธของบาปเออของบาปขอโทษ
อันนั้นแน่ให้หนูไปมีพุนมีพุนเดี๋ยวไปเช็ดก่อน
จริงเหรอ เช็ดก่อนเออนั่นน่ะ
เพราะว่าเก็บไว้นาน เกินรอ
ให้รู้ว่าเก็บไว้นาน
นี่ได้แล้วลูกไม่ต้องเยอะแยะเลยง่ายๆ
โปรยทานแห่งปาฏิหาริย์